วาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทย สงกรานต์ 13 เมษายน 2568 ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้พี่น้องชาวไทยที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ ประสบความสำเร็จมีสุขภาพแข็งแรง การงานเจริญรุดหน้า ขอให้ได้ดังที่ใจปรารถนา และอย่าพบกับอุปสรรคต่างๆ ครับก็ เป็นอะไรที่แปลกนะครับ ปีนี้ท่านดูนะครับ ปกติช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะฮะ ชาวไทยเราจะมีเทศกาล สงกรานต์ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แต่บรรยากาศที่ท่านเห็นนะ กลายเป็นฤดูฝนไปนะฮะ เมฆครึ้ม ปกคลุมทั่วท้องฟ้านะฮะ ทำให้เราเห็นแสงอาทิตย์นี่ไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็จะมีเมฆบัง บดแสงพระอาทิตย์ ลมก็พัดมา แรงนะฮะ เหมือนกับ ฤดูฝนนะฮะ ก่อนที่ฝนจะตก เพราะเมื่อวานนี้ก็ฝนตก ทั่วไป ครับนี่ฮะ ท่านดูนะครับผมท่านดู <laughs> บรรยากาศฤดูร้อนประเทศไทย แปลกมากเลย ท่านดูบนยอดไม้ดิฮะ นะ กิ่งไม้ไหวเอ็นไปตามสายลมนะครับ ผมก็เลยจะจับภาพให้ท่านดูว่า <laughs> เกิดอะไรขึ้น สภาพอากาศของประเทศไทย นะฮะ ผมก็ ด้วยความเคารพ ปกติทุกปีก็ไม่ค่อยเปียกหรอกครับ เพราะไม่ได้ไปไหน จะอยู่แต่บ้าน ก็ตื่นขึ้นมาก็ บรรยากาศมันทำให้เรานึกถึง ฤดูฝน ครับ ฤดูหนาว ก็เลยต้องเก็บภาพเหล่านี้มาให้ท่านดู ครับ เป็นสิ่งที่แปลกมากนะฮะ ท่านดูฝนว่าดูลมนะฮะ แล้วก็บนท้องฟ้านี่จะมีเมฆ ปกคลุม ทั่วไป ท่านดูตัวกิ่งไม้ อันนี้ต้นเชือกนะครับผม ต้นเชือกซึ่งเป็น ชื่อบ้านเลยนะฮะ สมัยก่อน เขตนี้คงจะเป็น ต้นไม้ แล้วก็มีดอกอ่อนๆนะฮะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าต้นเชือกนะฮะ ก็เลยตั้งชื่อตาม สภาพแวดล้อมคือ มีต้นเชือก เติบโตขึ้น ก็เลยตั้งชื่อตามหมู่บ้านเลย นี่ฮะผมจะให้ท่านดู ครับผมนะฮะ จะให้ดูแสงอาทิตย์ช่วง ประมาณยังไม่ 2 โมงเช้านะครับ ครับ ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยประสบความสำเร็จนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรง อายุยืนอย่ามีโรคภัย กล้ำกลาย ครับ ด้วยความปรารถนาดีของคณะ ธรรมานุภาพ ขอกราบคำว่า สวัสดีครับคลิปนี้